ดูต่อนะครับ ข้อที่ 6 จงสร้างรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนให้มีความยาวด้าน 5 เซนและสูง 3 เซนติเมตรใช่ไหมสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนคืออะไรครับ คือสี่เหลี่ยมที่มีด้านยังไง ด้าน ทั้ง 4 ยาวเท่ากันใช่ไหม5 5 5 5 สูงตรง 3 ความสูงแบบตรงไม่ได้สูงเอียงแบบนี้นะครับนะสูงตรง 3 โอเคอ่ะ มาครับ มาทำกันเลยอ่ะ ขอแบ่งพื้นที่คิดนะครับ ฝั่งนี้ครูจะเขียนนะครับเป็นวิธีคิดนะครับ ฝั่งนี้ครูจะวาดรูปนะครับเนาะจะได้เป็นแผ่นเดียวกันนะครับนะ โอเค อันดับแรกเลยนะครับเนาะ ครูจะสร้าง AB ให้ยาว 5 เซนนะครับ อันดับแรก สร้างส่วนของเส้นตรง AB ก่อน ให้ยาวเท่ากับ 5 เซนติเมตร นี่นะครับ ที่ครูสร้าง AB นี่ A อันนี้ B ยาว 5 เซนติเมตรครูจะให้มันโยกมาทางนี้นะครับนะครูก็เลยกะพื้นที่ประมาณนี้นะครับเนาะ ทีเนี้ย ครูต้องสร้างเส้นขนานมันนะครับ ทีเนี้ยนะ เราต้องสร้างเส้นขนานนะครับเนาะ step ที่ 2 สร้าง เส้นขนานให้เป็นเส้นตรงแล้วนะครับ เส้นตรงเอาแบบนี้กันสัญลักษณ์ไปเลยนะครับ สร้างเส้นตรง xy สัญลักษณ์แบบนี้นะครับ มีลูกศรไปกับ ขนาน กับ เส้นตรง A ส่วนของเส้นตรง AB นะครับ โอเคนะครับ สร้างเส้นตรง xy ขนานกับส่วนของเส้นตรง AB เอ๊ะทำไงดีสร้างเส้นขนาน เขาสร้างเส้นขนานเนี่ยครูให้มันห่างกันนะครับ ห่างกัน 3 cm นะครับเนาะ โอเค เส้นขนานมันต้องตั้งฉากขึ้นมาใช่ไหมครับเรามาสร้างเส้นตั้งฉากโดยการใช้ ครึ่งวงกลมเลยแล้วกันนะครับเพื่อความรวดเร็วนะ ข้อนี้มันต้องใช้ ข้อนี้ไม่ได้บังคับนะครับ ว่าเราจะต้องใช้วงเวียน ปึ๊บ 90 องศาแล้วใช่ไหมครับ ลากคร่าวๆไว้นะครับ นี่ 90 องศา เส้นขนานมันต้องมีระยะห่าง 3 เซน xy นะครับนะ เส้นตรง xy ต้องมีระยะห่าง 3 เซนครูวัด 3 เซน ชึบ ชึบ อันนี้คือวิธีสร้างเส้นขนานนะครับ กำหนดให้เป็นส่วนของเส้นตรง xy นะครับ xy เส้นตรง xy นะครับ เส้นตรง xy โอเค พอได้เส้นตรง xy แล้วเนี่ย ตรงนี้มันสูง 3 แล้วใช่ไหม สเต็ปต่อไป เราต้องมาสร้างด้านข้างของมันนะครับ ให้มันมีความยาว 5 เซนเหมือนกันใช่ไหมนะ โดยการข้อที่ 3 เลยก็คือ ใช้ A เป็นจุดหมุนนะครับ โดยที่รัศมีเท่ากับ 5 cm แล้วให้ตัด AY เอ้ยไม่ใช่ XY นะครับ XY ส่วนของเส้นตรง XY ที่จุด D แล้วกันทำไมดีใช้วงเวียนครับอันนี้ใช้วงเวียนวงเวียน วัดให้มีความยาว 5 เซนนะครับ กวาดให้ไปตัดส่วนของเส้นตรง xy นะครับ กวาดให้ไปตัดส่วนของ xy ที่จุด D ตัดเส้นตรง xy ที่จุด D จุด D เสร็จปุ๊บ ก็มาที่ข้อ 4 มาที่จุด B ก่อนครับ ใช้ B เป็นจุดหมุนบ้าง รัศมีเท่ากับ 5 cm ตัด xy เส้นตรง xy ที่จุด C มาที่จุด B นะครับ กวาดไปตัดเส้นตรง xy ที่จุด C เสร็จหรือยังครับ ต่อไปข้อที่ 5 ลาก AB BC CD และ DA แล้วก็ดังนั้น สี่เหลี่ยม ABC เป็นสี่เหลี่ยมอะไรครับ ขนมเปียกปูน นี่คือตัวย่อของขนมเปียกปูนนะครับอย่าลืมลากนะครับได้หน้าตาดังนี้นะครับนะ